แฟกทอเรียลนะคะ แฟกทอเรียลก็ไม่ยากเราลองมาดูตัวนี้นะคะอย่างโจทย์ถามว่าจะมีวิธีเรียงตัวอักษรในคำว่าตัวนี้ได้ยังไง มี T มี E มี C H N O นะมาเรียงสับเปลี่ยนกันใหม่ทั้งหมดได้กี่วิธี เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าคำคำนี้นะ T E C H N O เนี่ยมันมีตัวซ้ำไหม สังเกตดูไม่มีตัวซ้ำเลยใช่ไหมฮะ ถ้ากรณีไม่มีตัวซ้ำให้ใช้ตัวนี้ได้เลยคือ n fact n fact ก็หมายความว่ามันมีกี่ตัว มันมีกี่ตัว ลองนับดูสิคะ มีกี่ตัว T 1 E 2 3 4 5 มี 6 ตัว เพราะฉะนั้นก็6 fact นั้นวิธีการทำก็6 fact ก็คือ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ถ้ามันมี7 fact ก็คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3จนมาถึง1อ่ะ20ก็ลงมาเรื่อยๆจนถึง1เพราะฉะนั้นก็6คูณ5ก็กลายเป็น30 30คูณ4ก็กลายเป็นเท่าไหร่30คูณ4เป็น คูณ4ก็120ใช่ไหม120คูณ3ก็กลายเป็น3 2 6 3 1 3 360 360คูณ2ก็จะกลายเป็น720 720คูณ1ก็คือ720เช่นเดิมก็ตอบข้ององูได้เลยนะคะแบบนี้ถ้ากรณีตัวไม่มีตัวซ้ำนะ n fact เลยนะ คราวนี้มาดูตัวนี้บ้าง มีตัวซ้ำใช่ไหมเรียงอักษรนี่คำว่านี้มี B A N A N A เห็นไหม มาเรียงสับเปลี่ยนก็ได้ทั้งหมดกี่วิธีเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ามันมีตัวซ้ำซ้ำตัวไหนมั่ง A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  ซ้ำ3ใช่ไหมมี N ซ้ำ2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ากรณีมีตัวซ้ำให้ n fact หารด้วยตัวซ้ำ n fact ก็หมายความว่ามีทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4 5 6มี6ตัวก็6 fact หารด้วยตัวซ้ำตัวซ้ำมีอะไรบ้างก็ ตัวซ้ำก็จะมีอะไรคะมีB แล้วก็แยกมา B มี1ตัว A มีเท่าไหร่ A มี3ตัวแล้วก็ N มี2ตัวเราก็เริ่มอย่างนี้เลย B มี1ตัวก็1 fact A มี3ตัวก็3 fact N มี2ตัวก็2 fact เพราะฉะนั้นเราก็แยกทำก็เป็น6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ใช่ไหม1ไม่ต้องคูณอะไรแล้วเพราะว่ามัน1แล้วก็3ก็ต้องเป็น3คูณ2คูณ1แล้วก็2ก็ต้องเริ่มที่2คูณ1ใช่ไหมอะไรตัดได้ตัดลองตัดดูซิ ตัดอะไรได้บ้าง3ตัด3 2ตัด2ใช่ไหม1 1จริงๆ1ก็ไม่จำเป็นก็ได้เพราะฉะนั้นข้างล่างข้างบนก็จะเหลือเท่าไหร่6คูณ5คูณ4ข้างล่างก็จะเหลืออะไร2ใช่ไหม2คูณ1ก็เป็น2อยู่ดีเพราะฉะนั้น6 5 30 30คูณ4เป็นเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นเรายังมีตัวตัดอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเราตัดดิ2 1 2 2 2 4เพราะนั้นก็ข้างบนก็จะกลายเป็น6คูณ5คูณ2ใช่ไหม6 5 30 30คูณ2ก็กลายเป็น60นั่นเองใช่ไหมเพราะนั้นเราก็จะได้60จริงๆแล้วก็ตอบข้อคอควายนะหรือจะเอาคิดรวมคูณกันทั้งหมดแล้วก็คูณข้างล่างทั้งหมดจับมาหารกันก็ได้ถ้าตัดกันก็จะไวขึ้นนะคะลองดู ดูข้อ3เขาบอกว่าจำนวนวิธีจัดผู้ชาย3คนใช่ไหมและผู้หญิง4คนมีผู้ชายนี่ผู้ชาย3คนผู้หญิงเนี่ย4คนให้นั่งในแถวโดยที่ผู้ชายจะนั่งตำแหน่งเลขคู่เสมอจะมีค่ากับข้อใดสมมติบอกว่าเราเริ่มที่1 2 3 4 5 6 7 8 9ผู้ชายนั่งตำแหน่งเลขคู่เลขคู่ก็เริ่มตรงนี้นี่ชายมีคนนะ3คนใช่ไหม มีค่ากับข้อใดเพราะนั้นหญิง จับผู้ชาย3คนผู้หญิง4คนให้นั่งในแถวโดยผู้ชายนั่งตำแหน่งเลขคู่เพราะนั้นไอ้นี่ก็ต้องเป็นหญิงนะขี้ก็เป็นหญิงใช่ไหมหญิงมี4เพราะฉะนั้นเราลองดูสิถ้าเป็นแบบเนี้ยเนี่ย เป็นการเขาเรียกว่าเป็นแบบเชิงเส้นแตกต่างกันทั้งหมดโดยแบ่งเป็น2กลุ่มเราก็จะใช้วิธีนี้หาวิธีการเรียงสับเปลี่ยนได้โดยเอากลุ่มที่1คูณกับกลุ่มที่2ก็คือ n fact คูณกับ n fact เพราะนั้นกลุ่มที่1เนี่ยสมมติเราให้ผู้ชายเป็นกลุ่มที่1ก็คือ3 fact ใช่ไหมคูณกับกลุ่มผู้หญิงก็คือ4 fact เราก็จะได้แบบนี้เราก็แยกเลยใช่ไหม แยกออกมาเป็น3 fact ก็คือ3คูณ2คูณ1ใช่ปะ เสร็จแล้วก็มาคูณกับฝั่งนี้4คูณ3คูณ2คูณ1ใช่ไหม3คูณ2เป็น6 6คูณ1ก็เป็น6แล้วฝั่งนี้ก็4คูณ3 12 12คูณ2เป็น24ใช่ไหมเพราะฉะนั้น6คูณ24ก็จะได้เท่าไหร่นั่นแหละคือคำตอบคูณเลย6คูณ24เท่ากับ144เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อขอไข่นั่นเอง144วิธีเพราะฉะนั้นให้จำตรงนี้ให้ดีถ้าเรียงสับเปลี่ยน2กลุ่มใช่ไหมโดยแตกต่างกันก็คือเอากลุ่มที่1คูณกลุ่มที่2ก็คือ n fact คูณ n fact นะ คราวนี้ดู ข้อ ที่4ข้อที่4บอกว่าในการวิ่งแข่งขันมาราธอนมีผู้แข่ง7คนจะมีกี่วิธีที่ผู้แข่งขันได้รับเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงถ้าผู้แข่งขันมีโอกาสชนะเท่าๆกันทุกคนแบบนี้หมายความว่ายังไงแบบนี้ก็หมายความว่าเหรียญทองก็จะมีคนรับได้1คนใช่ไหมเหรียญเงินก็แค่1คนเหรียญทองแดงก็แค่1คน สมมุติว่าคนที่ได้เหรียญทองก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เหรียญทองแดงใช่ไหมคนที่ได้เหรียญเงินก็ไม่มีโอกาสได้เหรียญทองเพราะฉะนั้นคนใดคนหนึ่งจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเท่านั้นไม่สามารถที่จะได้2เหรียญพร้อมกันอย่างเช่น ได้ที่1ก็ไม่มีโอกาสได้ที่2อย่างเงี้ยได้เหรียญทองก็ไม่มีโอกาสได้เหรียญเงินโอเคปะพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บก็จำนวน3คนที่สุ่มมาเนี่ยจะแตกต่างกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวนี้เลยแบบเชิงเส้นแตกต่างกันทั้งหมดโดยเลือกคราวละ r สิ่งก็จะได้แบบนี้ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact เพราะฉะนั้น จำนวน3คนที่เราสุ่มมาเนี่ยแตกต่างกันจะสลับการให้เหรียญกันไม่ได้อย่างที่บอกอะคนได้เหรียญทองก็ไม่มีโอกาสได้เหรียญเงินคนได้เหรียญเงินไม่มีโอกาสได้เหรียญทองแดงใช่ไหมแบบนี้เราก็จะได้เลยทั้งหมดเนี่ยมีผู้แข่งขันอยู่7คนเราก็เริ่มเลย7 fact หารด้วยอะไร หารด้วย n ลบ r n ก็คือ7ลบ r r ก็คือมีกี่เหรียญ3เหรียญใช่ไหมมีทองมีเงินมีทองแดงก็คือลบ3แล้วก็อย่าลืม แฟกเข้าไปด้วย เสร็จแล้วก็จัดการเลยขยายออกมาเป็น7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1แบบนี้ ข้างล่างเนี่ย7ลบ3ก็เหลือ4แฟกใช่ไหมเนี่ย7ลบ3มันก็คือเหลือ4แฟก4แฟกก็เริ่มที่4คูณ3คูณ2คูณ1เพราะฉะนั้น เราก็เริ่มตัดได้ตั้งแต่4นี่เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะเหลือ7คูณ6คูณ5 7คูณ6คูณ5ก็จะได้เท่าไหร่7คูณ6เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็คูณ5ก็เท่ากับ210เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ210วิธีนั่นเองนะคะ อีกข้อหนึ่ง จงหาวิธีทั้งหมดในการจัดชาย3คนและหญิง3คนให้นั่งรอบโต๊ะวงกลมโต๊ะวงกลมนี่มันกลมใช่ไหมเป็นวงกลมแบบพลิกไม่ได้เพราะฉะนั้นให้ใช้ตัวนี้ n ลบ1แฟกนะมันมีสูตรเยอะแต่เราให้จำดีๆแต่ละตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดนึงถ้าเป็นแบบนี้เราก็พลิกไม่ได้ n ลบ1แฟกเลย n คือเท่าไหร่ n คือ6ใช่ไหมชาย3หญิง3รวมกันเป็น3บวก3เป็น6เพราะฉะนั้นเราก็จะได้6ลบ1แฟกเพราะนั้น6ลบ1ก็เหลือ5แฟก5แฟกก็5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1 5 4 20 20คูณ3เป็นเท่าไหร่20คูณ3ก็เป็น60 60คูณ2 120 120คูณ1ก็เป็น120เพราะฉะนั้นก็ตอบคอควาย120วิธีนั่นเองนะคะ